หลังอาจารย์นั่นมี อ่ากุญแจหรือฮะหรือเป็นอะไรฮะ
ครับอันนั้นเป็นเอ่อเป็นเหรียญฮะ
อ่าฮะ
ฮะเป็นเหรียญรูปลักษณ์ต่างๆครับที่สร้างในสมัยต่างๆ
ครับ
บางเหรียญก็สร้างมาแล้ว สองสามพันปี บางเหรียญก็
อือฮึ
ห้าหกร้อย ปี
อือฮึ
อ่าอันนี้เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นโดยปรมาจารย์รุ่นก่อนๆนะโดยมีวัตถุประสงค์แตกต่างกัน
อือฮึ ครับ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีเอาไว้สำหรับแก้ไขดวงชะตา
อือฮึ
นะในแต่ละเรื่อง
อือฮึ
นะครับ ให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยก็มีให้เกิด ได้รับการคุ้มครองป้องกันภัย
อือฮึ
นะไปแล้วให้กลับ หมายถึงว่าในสมัยก่อนการเดินทางเนี่ยออกไปทีไม่รู้ว่าจะได้กลับมาไหม
อือฮึ อืม
นะเขาก็จะให้เหรียญคุ้มครองตัวไป
อือฮึ
เหรียญนั้นก็จะช่วยปกป้องคุ้มครองทั้งภูตผีปีศาจซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันบ้านเมืองไม่ได้เจริญเหมือนปัจจุบัน
ครับ
อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยในในสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ก็จะกล่าวว่าตรงนั้นเนี่ยเกิดจากพลังวิปริตหรือเกิดจากภูตผีปีศาจ
อืม อือฮึ
เป็นสิ่งที่ได้พิสูจน์มาแล้วเนี่ยว่ามันแก้ไขได้ด้วยกรรมวิธีเหล่านี้ที่ทำเป็นเหรียญขึ้นมา
อือฮึ แล้วแล้วการวางไว้ตรงนี้นี่เป็นตำแหน่งหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นตำแหน่งฮะถือว่าเป็นตำแหน่งเพราะเป็นตำแหน่งหน้าประตู
อือฮึ
ซึ่งหมายถึงว่าเป็นตำแหน่งที่มีพลังต่างๆผ่านเข้ามา
อือฮึ
ถ้ามีเขาอยู่เนี่ยเขาก็จะช่วยฟอกล้างหรือทำลายซะ
อือฮึ
นะแล้วก็ให้เกิดเป็นพลังที่ดีขึ้นมาชดเชยทดแทน
อือฮึ
อย่างที่เราเห็นเนี่ยบางเหรียญก็จะกลมบางเหรียญก็จะดูแล้วคล้ายลักษณะกุญแจ
ครับ
เหรียญพวกนี้เนี่ยเราโดยภาพภาพรวมเนี่ยเราเรียกว่าเหรียญกุญแจเหรียญ ลูกกุญแจ
อือฮึ
ฮะ
อือฮึ ก็อันนี้ก็จะเก็บสะสม
มันไขมิติไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เก็บสะสม มันทำหน้าที่เลยฮะเป็นเคล็ดเลย ทำหน้าที่ในการไขพลังจากมิติ
อืม อือฮึ
ทำให้พลังเขาเนี่ยไหลออกมานะในอากาศที่ว่างเปล่าเนี่ย อย่างเช่นในยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับนะมีทั้ง เอ ไอ เอส มีทั้ง True Move มีทั้งคลื่นสารพัด
อา ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถที่จะมีตัว
อืม
ที่จะดึงพลังนี้ออกมาแสดงให้เห็นหรือเปล่า
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่โบราณเนี่ยเขาได้คิดค้นขึ้นมานะฮะตัวเรือนมันเนี่ยนะฮะหรือตัวตัวเหรียญตัวเนี้ยมันจะมียันรูปลักษณ์ต่างๆซึ่งเขาก็ได้ผ่านการศึกษาจากเหล่าบรรดาปรมาจารย์รุ่นก่อนๆมาแล้วว่ายันพวกนี้
อืม ครับ
มีความสามารถในการทำให้พลังปรากฏ
อือฮึ
นะ
แล้วสัญลักษณ์เหรียญที่อยู่ข้างใต้เหรียญใหญ่ๆนั่นคืออะไรครับ
เอ่อก็เป็นเป็นเหรียญอีกเหมือนกันเป็นเหรียญเพื่อความเป็นมงคล
อือฮึ
แล้วก็เป็นเหรียญเพื่อทำให้ พื้นที่นี้มีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย
อืมครับก็ติดไว้ตรงประตูทั้งสองด้านเลยนะครับ
ครับ